เลขาของเลขาโอ้โห
ยอดอะไรสุดยอด
ยอดแห่งสื่อยอดร้านไหนอยู่ไหนคะ
สี่แยกสะพานไฟ ซอยยี่สิบเอ็ด
อ่า
แล้วยังไงต่อคะ ถ้าเห็นป้ายแบงค์โบราณก็จะเห็นคุณหน่อย
นี่คอนเซ็ปต์เป๊ะค่ะ ถ้าไปรอบหน้าไปไหมคะ
ไปค่ะ
ไม่ต้องถามที่เลยนะคะไม่ต้องคิดเลย ไปรอบที่แล้วแปดวันกับรอบนี้สี่วัน
รอบนี้สี่วันดีกว่า
อาหารเป็นไง
อร่อยค่ะ
เลิศมากค่ะ
เลิศเลิศ
เลิศจริงๆ อุ้ยมาถึงแล้วค่ะอันนี้เขาเรียกว่าแลนด์มาร์คของที่นี่เลยป่ะคุณป๊อป
ของเมืองโบราณแต้จิ๋วครับสะพานเซียงจือเกียะสะพานโบราณอายุแปดร้อยปีมีเรือสิบแปดลำกลางแม่น้ำมีศาลายี่สิบสี่ศาลาสองฝั่งเพื่อที่จะข้ามไปเมืองแต้จิ๋วมองไปฝั่งตรงนู้นนะครับที่เป็นศาลาสูงๆตรงจีนนั่นนั่นคือซุ้มประตูหลักเมืองแต้จิ๋วเราจะเดินข้ามสะพานแปดร้อยปีเข้าเมืองแต้จิ๋วพันปี
เขาคิดได้ยังไงเอาเรือมาต่อกันเพื่อเดินข้าม
คนโบราณแปดร้อยปีที่แล้วเพื่อเอาชนะธรรมชาติอ่ะเออเขาไม่สามารถสร้างตอหม้อกลางแม่น้ำที่ลึกและเชี่ยวได้ก็เอาเรือมาคล้องโซ่เลยให้คนเดินข้ามใช่
ที่แบบ
งั้นเราไปดูวิธีการแก้ไขปัญหาเขากันนะ
ไปดิ
ไปค่ะ
เชิญครับเชิญเชิญ
ถึงแล้วครับที่เขาเอาเรือมาต่อกันสิบแปด
สิบแปดลำแล้วก็เป็นความคิดคนตั้งแต่ย้อนไปแปดร้อยปี
แปดร้อยปีที่แล้วนะแล้วก็ทำเป็นสะพานข้ามแม่น้ำลมค่อนข้างแรง
ไปค่ะ เป็นไงคะอาม่าเหนื่อยไหมคะไม่เหนื่อย ยิ้มแป้นเลยอ่ะ เหนื่อยเมื่อยก็ไม่เมื่อย
คือสะพานเซียงจือเกี๊ยมเมืองแต้จิ๋วเนี่ยมันสวยงามมากมีศาลายี่สิบสี่หลังที่เราข้ามมาตรงกลางแม่น้ำมีเรือสิบแปดลำต่อเป็นสะพานแล้วที่สำคัญคือเดิมมีควายเหล็กสองตัวแต่ตอนนี้มันเหลืออยู่ตัวเดียว สมัยประมาณสองร้อยกว่าปีก่อนเนี่ยเขาก็หล่อควายเหล็กไว้สองตัวหันไปหาต้นน้ำเพื่อแบบว่ากันไม่ให้น้ำท่วมทีนี้ผ่านมาเกือบร้อยปีเกิดอุทกภัยน้ำท่วมใหญ่ตู้มควายหายไปตัวหนึ่งตอนนี้ก็เลยเหลือตัวเดียวไอ้นี่ก็คือตัวที่เหลืออยู่นะครับทำไมเป็นควายคือคนจีนบอกว่าควายควายน้ำเนี่ยมันเป็นควายที่ชอบเล่นน้ำก็ถือเคสว่าควายชอบเล่นน้ำน้ำมาควายก็สู้กับน้ำอะไรประมาณนี้ ใครมาก็จะชอบ